เชี่ยตอนนี้แม่งกูกำลังทำอะไรอยู่วะ
เฮ้ย ลูกบ่รักดีมึงไปเฮ็ดหยังไว้อีกแล้ว สร้างเรื่องหยังไว้อีกแล้ว ไปเฮ็ดลูกไผอีกแล้ว ซึ่งเงินกินเหล้าสูบยา ลูกบ่รักดีเอ้ย
เข้าดิวะไอ้เหี้ยมึงไม่เข้าอ่ะเข้ามึงก็ตีดิไอ้เหี้ยมึงรออะไรวะ
โอ้ย เล่นแต่เกมเนาะ ลูกบ่รักดี จักเล่นแต่เกมหยัง กูเว้าอยู่แท้ๆ มึงบ่ฟังกูเนาะ เฮ้ย
ไม่ใช่พ่อบอที่ผมไปเนี่ย แล้วพ่อจริงๆอ่ะ แม่คงไม่ไปหาไอ้ที่นั่นหรอก
เอ้า บักอันนี้แหม ปากมึงบ่ดีเนาะ ปากมึงนี่บ่ดีเนาะ มึงตบ
เฮ้ย
โอ้ย
หยองหยอง ไปบ้านบอมกันดีกว่า
ไปเลยมึง ไปเลย ปากบ่ดี ไปไสก็ไป
เอ้ย เดี๋ยวกูไปเลย ไม่
ไป ไป มึงผ่านไป มึงได้ไปไกล
ไปอยู่หรอกนะ
เอ้ย
ปากเนาะ
สูบยาเว้ย ไม่
ช่วงนี้ติดเลยดิ
บอมมันอยู่บ้านเนี่ย
อ้าวเพื่อน สวัสดี เพื่อน โอ้ย ไอ้นี่ซื้อเหลือมาเยอะเลย เอา นั่ง นั่ง นั่ง
เว้ย เว้ย
นั่ง นั่ง
ซีเรียสเลยดิกูวันเนี้ย
ไปทำอะไรมาวะ
เฮีย กูหัวเราะกับที่บ้านว่ะ อ๋อ เท่าไหร่วะ กูมูดีว่ะ เสียจริงวันเนี้ย
มา มากิน กิน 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 เดี๋ยวก็หายเครียดแล้วล่ะ
มียาอะไรบ้างเนี่ย
มีของดีว่ะ เชี่ย อะไรนี่อ่ะ
มึงซื้ออยู่ไหนเนี่ย
อยู่แมคโคร
ไม่มีเป็นเรื่องวะเดี๋ยวนี้
เอาเว้ย เราสามคนลุยเว้ย มา สูบกันเว้ย ยาดีอ่ะอันเนี้ย
ไม่ตายเหรอวะ
เอาเว้ย
ไม่ตายเหรอ เอาต่อเลยนะ เอา ไอ้เหี้ยแม่งหมดอีกแล้ว เอาหมดเลย โอ้ แม่งเลิกดีกว่า แม่งมีตังค์ว่ะ
เอาเหี้ยนี่ มึงพูดอะไรแบบนั้นวะ
เอา พูดไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
มึงเลิกเหี้ยอะไร เรามาถึงขนาดนี้แล้ววะ แล้วแม่งเราไม่สูบเนี่ยไอ้เหี้ย เราตายเลยเว้ย
กูแค่เสนอเฉยๆ มึงอะไรเยอะแยะเนี่ย ดูมึงติดทั้งเนี่ย
กูก็ติดไอ้เหี้ย ถ้าไม่ทำแม่งตายจริงเลยเว้ย
โอ้ยเพื่อนกูก็แค่เสนอเฉยๆกูไม่มีตังค์อะตอนนี้พวกมึงมีไหมล่ะ
มึงจะเลิกเหี้ยอะไรตอนนี้วะ สูบแม่งกันมาทุกวันเป็นสิบสิบปีละ
เออไอ้เหี้ยนี่ก็จริง
แล้วมึงจะเอาตังค์มาจากไหน
เดวิด มึงหาแผนดิ หาตังค์มาเพื่อน
กูว่าเย็นเนี้ยเราออกล่ากันดีกว่า พวกเด็ก เด็กหน้าบ้านเราอะแม่งรวยๆทั้งนั้นเลยว่ะสามคนอะ
เชี่ย
ไปไหมหน้าสะพานไปดักแม่งอะ
แม่งความคิดแม่งดีว่ะ มึงจะเอาด้วยป่ะ
กูไม่เอาอ่ะแม่งเด็กนั่นก็เอ๋ยอยู่แล้วมึงจะไปเอาตังค์มันอยู่สงสารพ่อแม่มันหน่อยสงสารพ่อแม่มันด้วย
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยแม่งขี้ขลาดว่ะไอ้เหี้ย
พี่ขายไว้สัตว์
เอาก็กูอยากเป็นคนดีไงกูอยากเลิกเลยเนี่ยแม่งสูบไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
มึงอยากเป็นคนดีมึงกลับไปเลยไป
เออ
กูแม่งไปออกล่าเว้ยไปไหนมึงก็ไปเลย
ก็แล้วแต่กูไม่ได้แคร์อะไรพวกมึงอยู่แล้ว
มึงไปไปไปเหี้ยถ้ากูเจอไอ้เหี้ย
ไป
บ้านกูไม่หลับตรงนี้นะ
เออ
เอาเราไปก็ได้
เออ
มันไปก็ได้ไอ้เหี้ย
แล้วแต่
เดี๋ยวกูเจอนอกไอ้สัตว์
อย่าให้เจอโอ้ได้อย่ามาเหยียบบ้านกูอีกนะควาย
เชี่ยมึง เฮ้ยเหี้ย
ไปได้ รอตรงนี้แหละเพื่อนเดี๋ยวแม่งก็มากัน
ได้เหี้ยมึงดูดิเวลาแม่งกี่โมงอะมันมาช้าจังวะ
นี่แหละ5 โมงเนี่ยมันติดเล่นเกมมันอยู่เดี๋ยวมันมาเนี่ยมึงจัดการคนเดียวเลยเดี๋ยวกูไปรอรับมึง รอบนี้กูขอ500นะเว้ย
ได้ ได้ที่พวกเหี้ยน่าจะไม่ขนาดมึงหรอกมั้ง
เฮ้ย มันมาแล้วเหรอเพื่อน ไปไหมกูขอ500ไว้เพื่อน
ไอ้เหี้ยพวกสามตัวนะได้
เอามันหนักๆเลยแม่งไม่เป็นมวยหรอกว่ะ
เดี๋ยวกูเอาหมดตัวเลย ว่าไงเพื่อน เพื่อนสวัสดี
มีอะไรครับ
นะ
มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรหรอ อะไรเนี่ย มึงนี่นะชีวิตอาภัพน้อยเฮียใบไม่พอเสือกเปย์ด้วยมีตังค์อะไรมา มีตังค์อะไรมึงก็มา
เฮ้ย เฮ้ย
ทำอะไรเพื่อนกูวะไอ้เฮียนี่อยากเป็นพระเอกได้เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูสั่งสอนให้แม่งหายเป็นพระเอกเลยเฮีย ไอ้เฮียนี่เจอส้นตีนโดนแน่ เอามึงจะต่อย อ่าเฮียนี่แม่งเกินไปแล้วอ่ะ
ไหวไหมเพื่อน
เว้ยพ่อมึงโดนกูสัตว์หลังอ่ะ เจอกูเหี้ย
เอ้า เป็นไงล่ะ คนเก่งของพ่อ บอกมึงแล้วอย่าไปเฮ็ดเขา ดีส่ำใดเขาบ่เอาเรื่องมึง บอกมึงไว้แล้ว ว่าซั้น เดือนนี้มึง บ่ต้องเอาเงิน
เพราะมึง ที่ทำกูแบบเนี้ย ทั้งหมดเพราะมึงเว้ย ไอ้เหี้ยมึงโดนกูแน่กูเอาคืนแน่มึงโดนกูแก้แค้นแน่
เฮ้ยมึงดูดิ skin ใหม่เข้าอ่ะ
โอ้
โคตรสวยเลย
สวยจริงแต่ก็หมดตังค์เติมแล้วอ่ะ
ไม่เนอะเดี๋ยวเงินมันก็ออกแล้วเนี่ยจะวันอาทิตย์ละ
โอ้ช่วงนี้กูไม่ไหวจริงกูเติมมาเยอะอ่ะ เยอะมากเลย
skin มันต้องมีนะมัน limited เลยนี่
เออเออค่อยว่าเอ้า เข็มกลัดมึงหายหรือเปล่าเพื่อน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปดูให้เข็มกลัดมึงอาจจะหล่นอยู่ด้านหลัง
กลับไปดูให้มันได้ไหม
พวกมึงรอตรงนี้นะ
เออได้ได้ได้ เดี๋ยวรอ เฮ้ยมึงนี่หว่ามึงกลับมาหาพ่อเหรอวะ
เอากูด่ากูเหี้ยอะไร
เอ้าเอ้า เฮ้ย
อาเปาเฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ย เฮีย
เฮ้ย กูว่าเรารวยทุกวันแน่เลยว่ะ เราดักปล้นแม่งทุกวันอย่างเงี้ยได้ค่ายาแม่งทุกวันเลย เฮ้ยมึงจะทำหน้าเศร้าทำไมวะ เราได้ตังค์มานะเว้ยเนี่ยซื้อยามาสูบกันต่อ
เฮ้ย กูแค่คิดว่า กูคิดว่าเราทำแบบนี้ไปอีกนานไหมวะ
เฮ้ย แล้วมึงอยากเลิกตอนนี้เหรอวะ เราแม่งไปหาเงินมาง่ายจะตาย สบายจะตายเพื่อน
กูไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นดิ กูหมายถึงตัวกูอะ ไอ้เหี้ยมาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ จะกลับไปก็กลับไปไม่ได้วะ
ไอ้เชี่ย ชีวิตเราแม่งก็มีแค่นี้เหรอวะ มึงก็แค่ยอมรับมัน เข้าใจอะไรยากวะ นี่แหละเว้ยชีวิตเรา